เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับกำลังทำการดับเพลิงนะครับ ไฟลุกไหม้นะครับในเขตเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ญาติเจริญกมสองนะครับ ร้านน้องเอ็กซ์นะครับ ที่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับซ่อมรถยนต์นะครับ ตอนนี้ เทศบาลตำบลสูงเนินดำเนินการดับไฟอยู่นะครับ กำลังเลี้ยงไฟไม่ให้ลามเข้าหลังที่สองนะครับตอนนี้หลังแรกก็มีรถอยู่ในบ้านนะมีคนอยู่ในบ้านไหมครับนะ รถจอดอยู่ในบ้านนะครับรถที่ซ่อมอยู่ในบ้านเยอะเลย มันมีน้ำมันหรือเปล่านะครับแอดมินต้องไกลหน่อยนะครับ ร้านนี้แอดเนาะบ้านนี้แอด บ้านนี้แอดนะบ้านเอ็กซ่อมรถ ญาติเจริญกมสองนะครับ มีรถอยู่ในบ้านด้วยนะครับมีรถอยู่ในบ้านด้วย มีคนอยู่ในบ้านไหม ลามเข้าบ้านนี้แล้วเนี่ย เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย
ช่วยกันดึงช่วยกันดึง อาผู้ชายช่วยกันดึงนะ ขึ้นหลังคานี้แล้วเนี่ย เข้าหลังนี้แล้วเนี่ย ลมมันแรงอ่ะ
ผมบอกว่าระวังไฟมันมากับสายไฟฉนวนชิว อยู่หน้างานอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว
ทีนี้ว่าปัญหา ขอน้ำไม่
ย้ายสายช่วยกันน่ะ คันนี้คันนี้ขึ้นหลังคาคันนี้แล้วเนี่ย ปล่อยเลยปล่อยเลย
ถังแก๊สมีถังมีถังแก๊สไหมถังแก๊สออกมาก่อนเด้อ สองสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับลามมานิดหน่อยนะครับบนหลังคาก็เสียหายเป็นบางส่วนนะครับบ้านน้องเปิ้ลนะครับอยู่ห้องนวดโรงพยาบาลสูงเนินในบ้านน้องเอสนะครับลูกยายแอดขายของตลาดสูงเนินร้านซ่อมรถนะครับเสียหาย เยอะเลยนะครับ สูงเนินบ้านฉันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจผู้ประสบอัคคีภัยนะครับ ก็สามารถ ควบคุมเพลิงได้นะครับแต่ยังไม่สงบนะครับก็ ท่านณัฐการสุวรรณนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินแล้วก็ทีมงานนะครับก็เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้กำลังฉีดเพื่อ ดูหลังที่สองนะครับหลังน้องเปิ้ลนะครับที่ทำงานห้อง นวดโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ก็เพื่อไม่ให้ลุกลามนะครับ